สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ยามแลงนะครับผม มักถ่ายยามแลงเพราะว่า อากาศมันบ่ร้อนนะครับมื้อนี้ครับสิพาไปหา แหล่งปลากัดนะครับ อยู่แถวบ้านนะครับผม อันนี้เฮาก็เข้ามาน้ำปลานะครับขับรถมาน้ำปลา ใกล้สิฮอดแล้วครับก็เลยเออถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แถวนี้แหล่งน้ำก็ หลายนะครับแต่ว่ามันยังเป็นป่าอยู่ นี่ฮอดแล้วฮอดแล้วหม้อง หาปลากัดของผมเป็นจั่งใดครับถ้ามาผู้เดียวนี่ <laughs> รับรองว่าหลอนนะสิบอก อึ๊บนี่ ฮอดแล้วครับเดี๋ยว ไป
ไปย่าง
เออ ถึงทางลงครับอุ้ยอื้ออื้อ เออ ไป ห้าโมงตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงนะครับห้าโมงกว่าๆอากาศเอ่อแสงอาจสิบ่พอเนาะก็บ่เป็นหยัง นี่เอ็มเอ็มหม้องนี้นี่ หม้องนี้นี่เคยมีนะครับแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเป็นหยังน้ำมันบ่ไหลมาทางพี้ นี่ แหล่งปลากัดครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งซื่อๆนะครับเนาะบ่ได้มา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 ช้อนเอาไปเลี้ยง คือว่าอยากก็อยากให้มันเป็นคือเก่า มีบ่ทางพู้นโอ้น้ำบ่มีแห้งไปเบิดเลย น้ำบกเบิดล่ะ นี่ มอง มองหาปลากัดเป็นแนวนี้ถอดเกิบเลย นี่ครับลงหม้องนี้มาเอ็ม นี่ครับมองหาปลากัดน้ำมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าแถวนี้เป็นน้ำค่ำ น้ำค่ำโอ้มีฮอยตีนแสดงว่ามีมีคนมาหาเด้นี่ ลงเลย บ่ต้องอู้หูขี้ตมเครื่องแข็ง นี่ครับน้ำลดแต่ผมเคยมาหาตั้งแต่ เคยเคยเฮ็ดคลิป หลายหลายเดือนแล้วครับ อันนี้เป็นคลิปใหม่โอ้เนี่ยเนี่ยเอ็มเอ็มเอ็มนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว มันจะมักอยู่แบบว่าในหูจังซี่นะนี่นี่นี่ นี่ถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่ง โอ้ยย่างบ่เป็น โอ้นี่นี่นี่มันสิอยู่จังซี่ เห็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ครับมันสิเข้าไปอยู่ข้างในนะ เห็นเห็นบ่อนบ่ แน่บ่เห็นอ่าถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งสิเอาเอามาให้เบิ่ง ว่ามันมีบ่นี่ถ่ายหม้องนี้เลยเด้อ ถ่ายหม้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเบิ่ง มืดมืดแล้วมันอยู่ในมืดเนาะอุ้ย มื้อนี้ลองเบิ่งซื่อๆนะครับ ว่ามันสิมีบ่เนาะ เอาก็สอนเข้าไปแนวนี้ล่ะ มันอยู่บ่ เดี๋ยว หลอดไตมาเลย อาจสิบ่อยู่ น้ำมันตื้นอีหลีว่ะ โอ้บ่แม่นขี้ตัว <laughs> โอ้ขี้ตัวกันดอกมันบ่แม่นโอ้ย บ่แม่นบ่แม่น เดี๋ยวมีบ่ เดี๋ยวมึง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆบ่แม่น ขี้ตัว เอ็มไปเบิ่งทางพุ่นไปเบิ่งฝั่งพุ่นมีสองฝั่ง จักหูเคยหูฟอดปลากัดให้บ่ อู้น้ำขึ้นลดลงคักแท้ เอ้ย ระวังเด้อย่างค่อยๆเด้ โอ้น้ำลดคักว่ะ พามาเบิ่งซื่อๆนะครับว่ามันสิมีบ่ อู้น้ำลดแบบคักเลยว่ะ โอ้โอ้โอ้ต่อต่อ อุ้ย เอ้ย นี่ ก็จังห้อยคนมามาหานะเอ็ม โอ้เขาเจ้ามา มาเอาปลานี่นี่ เขาเจ้ามาขันเอาปลา โอ้ อืม นี่ เขามาขันเอาปลา นี่นี่นี่ บ่มีเลยแหละเนี่ยมันยากอยู่ดอกหายากอยู่ดอก ดูบรรยากาศครับข้างหน้า โอ้ย เสียงนก นกหยังวะ ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสิมีบ่ โอ้ คนเข้ามา ห่วยตกใจเบิดโอ้ย <laughs> โอ้ย น้ำแห้งเบิดเลย พลาดอีหลีว่ะ กล่องมันอาจสิแบบว่า สั่นๆแหน่เด้อครับ โอ้ย ผู้ใดวะมาเฮ็ด โอ้ขี้ตม ฟ้าวเลยเด้อแนวนี้ บ่ผ่านแล้วบ่ผ่านแล้ว มีแต่ขี้ตมมาอย่างนี้ก็ขี้ตมเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ใบบัว บัวก็มีโหน โอ้ยนกนกนก โอ้ย บ่ผ่านเลยว่ะ <laughs> ขี้ต้มเครื่องแข้งครับ เบิ่งไปเบิ่งครับ ช่วยเดี๋ยวเบาเหรียญได้ ของจริงเลยครับนี่ ลุยจริงเลยครับเกลือบ่ใส่นะครับ ใส่บ่ได้นะครับ รุ่นอย่างเดียวเลยครับว่าสิเหยียบตอหม่องใดนะครับ นี่นี่ มองนี่นี่มองเวตยานที่สุด มาหอดมองนี้คนจริงลุกเลยว่ะเอ็ม <laughs> นี่นี่ มองนี่นี่ โอ้ยบ่มีดอกเว้ยแล้วแนวนี้น้ำมันหน่อยแห้งอะนะ นี่ โอ้ย แนวเขาเจ้ามาอันนี้เบิดเนาะ มาเอาปลาเสยว่ะ ปลากัดมันสิอยู่เนี่ยอุ้ย โอ้ยเปื้อนนะ ได้ลงทุนขนาดเบิ่งขาครับ โปรดสังเกตนะครับ เบิ่งปลาครับนี่ให้เบิ่งปลา โอ้ยเอ็มมันบ่มีดอกเอ็มมองนี้นี่ ไปเบิ่งทางผุนดีกว่า มันโอ้ยผู้ใดวะมันสั่งให้เดี๋ยว ไปย่างกลับเรื่องผุนของเก่า เอ้ย บ่มีน้ำเลย ตอนนั้นมาน้ำยังบักหลายหนึ่ง เออขี้ตมเต็มกางเกงเลย นี่ครับ ย่างย่างย่าง มาตัวลอยกัน มันเล่นขี้ตมดอก เกือบอยู่ไสอ่ะ หู เดี๋ยวไปฟังทางผุนเบิ่งดูเพื่อนมี มื้อนี้อาจสิบ่ประสบผลสำเร็จนะครับ ปลาบ่มี สงสัยจะดับแนวแล้ว โอ้ ไปครับโปรดสังเกต บ่แม่นง่ายๆนะครับมามื้อนี้ เสี่ยงขนาดนี้ ไปเบิ่งเทิงเบิ่งนี่ เอาไว้นี่ละเกือบ นี่น้ำมันบ่มีแหม เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ก่อน นี่มันเคยมีอยู่ ครับอ่าต่อจาก คลิปหาปลากัดนะครับ เมื่อกี้เอ่อ ก็เห็น เขาแบบเผาปลานะครับที่แรกก็ บ่คิดว่ามันสิหลายนะครับ พอขึ้นมาเบิ่งนะครับนี่ครับ ให้เบิ่งนะครับคือ เผาหลายนะครับ เดี๋ยวผมสิพาให้เบิ่ง นี่ครับ คือแบบนี้นี่ครับ ฝีมือแบบนี้คือคือตั้งใจเผาเลยนะครับ อาจสิเผาเพื่อล่าสัตว์นะครับ ผมว่าน่าสิเผาเอาหนู เอาหนูเอากระแตไปเสร็จนะครับ ผมว่านี่ครับ คือเผาแบบหลายเลยครับ ตั้งใจเผาเลยนะครับ โอ้เบิ่ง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 ครับบ่น่าเลยนะครับ คือต้นไม้แถวนี้ก็เกือบก็มีตายเลยนะครับ มีตายหลายนะครับนี่ครับนี่ครับนี่แหละครับผลเสียครับ อาจจะเป็นการเผาแค่เอาหนูตัวเดียวนะครับ อืม แต่ว่านี่ครับผลกระทบครับ ป่าไม้ครับนี่ครับ ต้นไม้ก็แห้งแล้งอยู่แล้วนะครับก็แห้งเผาก็แห้งแต่แบบแห้งกว่าเก่านะครับอยากสิฝากนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเลยด้วยครับ อย่าเผาป่านะครับแต่อยากกินหนูก็ไปหาขุดเอานะครับก็สิพอได้กินอยู่ดอกผมว่า อืมนี่แหละครับ ฝากไว้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ